ไอ้ผู้ชายเองซวย ทิ้งฉันไปมีความสุขกับผู้หญิงคนอื่น คอยดูนะ ฉันจะเรียกผู้ชายมา10 คนเลย แล้วก็เอาให้หล่อกว่านายด้วย หนุ่มๆค่ะ เจมาแล้วค่ะ อุ๊ย เจอแล้
เฮ้ย
ว
เธอเป็นใครเนี่ย
เอ้ยทำไมมีคนเดียวอ่ะอีก9 คนไปไหนอ่ะ
นี่ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าเธอไม่ออกเนี่ยฉันแจ้งข้อหาบุกรุกนะ
เงียบ ฉันเป็นใครอะหรอ ฉันก็เป็น
เอ้ย
ที่รักของคุณไง
เดี๋ยว
คุณได้เป็นอะไรไหมครับให้ผมแจ้งตำรวจให้ไหมครับ
ไม่ต้องอ่ะไปเปิดห้องใหม่เดี๋ยวฉันจะไปอยู่ห้องนู้น
ได้ครับ
โอ้ย
ขายหน้าขายหน้ายันลูกหมูเลยเนี่ย ไอ้เจ๊
อะไร
ขำอะไร
เปล่า
นี่ แกคอยดูนะ ต่อไปนี้ฉันจะไม่ดื่มหนักแบบนั้นอีกต่อไปเลยอ่ะ
ไม่เชื่อ เฮ้ยนี่แล้วคนเมื่อคืนอะหล่อเท่าคนนี้ปะ
แกนี่ สวยแล้ว
ขอโทษนะครับคุณลูกค้าไม่มีเงินจ่ายแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอโทรศัพท์สักครู่นะครับ
ได้ครับ
เงินในบัญชีฉันไม่พออ่ะโอนให้หน่อยดิ
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณเทนผมผิดเองวันนี้ผมใช้บัญชีของคุณโอนค่าสต็อกสินค้าไป50 ล้านบาทบัตรเกินวงเงินแล้วครับ
แค่ซื้อกาแฟแก้วเดียวยังต้องยืมมือคนอื่นเลย แถมเมื่อคืนยังต้องไปเปิดห้องใหม่อีก ชีวิตไม่ง่ายเลย เดี๋ยวฉันจ่ายให้เองค่ะ
เอ้า เธอเองเหรอ
เอามือถือนายมา
ทำอะไรของเธอเนี่ย
นี่นาย นายไปหางานดีๆสักงานทำนะ และเนี่ยถือว่าเป็นค่าชดเชยเรื่องเมื่อคืน
อ้าว นี่มันวิวเองเหรอเนี่ย
แหม โดนพี่ผาเทงานแต่งไม่พอ ยังจะจ่ายเงินซื้อผู้ชายมาเลี้ยงอีก
อุ๊ย เสียงหมาที่ไหนเห่าเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยตายละตัวไหนเนี่ยไป
ตัวนี้ไง
นี่แก
วิว วันนั้นที่ฉันเทงานแต่งเธอเนี่ย มันเป็นความผิดของฉันเอง แต่เธอจะโทษฉันคนเดียวมันก็ไม่ได้หรอกนะ เพราะช่วยดูสารรูปเธอด้วย แบบเนี้ย ผู้ชายที่ไหนเขาจะชอบ
ผมไง ผมชอบ
อุ้ยตายแล้ว แหมแหมแหม ก็เงี้ยแหละนะคะทำอาชีพบริการก็ต้องปากหวานเป็นธรรมดา
พอดีว่าผมเปิดบริษัทผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าครับ ไม่ได้ขายอาชีพบริการแบบนั้น
โถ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  นี่ คิดจะโม้อะไรเนี่ยก็ให้มันมีความจริงหน่อย พอดีว่าฉันเนี่ยทำอยู่บริษัทผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเหมือนกัน และเดี๋ยวอีก3 วันข้างหน้าเนี่ย จะมีการรวมตัวของผู้บริหารใหญ่ในอุตสาหกรรม นายกล้ามาหรือเปล่าล่ะ
ได้ ไว้เจอกัน
ที่รักค่ะ ไปกันเถอะค่ะ เหม็นกลิ่นขี้หมา
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมถึงไปรับปากเขาแบบนั้นเนี่ยแล้วทีนี้จะทำยังไง
แล้วไงอ่ะ รู้จักคุณแค่คนเดียวนี่ไม่รู้จักผม
เอา เอ้ยเอ้ยนาย เดี๋ยวก่อนสิ โห นี่ นาย รถหรูมากเลยอะค่าเช่าคงแพงน่าดูเลยเนอะนี่นายตาถึงเหมือนกันนะเนี่ย
พูดเยอะได้ไหมไม่ถูกใจ คือรถได้แล้ว
อุ๊ย ดูสิคะที่รัก
เช่ารถหรูขนาดนี้มาเนี่ย คงใช้เงินเดือนทั้งเดือนเลยสินะ
ใช่แล้วค่ะ แหมเห็นเขาบอกว่าคนที่ไม่ได้มีบัตรเนี่ยก็ไม่สามารถเข้างานนี้ได้นะคะ
อ๋อจริงด้วยผมลืมไปเลยอะ ว่าขยะที่ไม่มีบัตรเชิญเนี่ย เข้างานนี้ไม่ได้ <laughs> งั้นพวกแกสองคนเนี่ยก็อยู่ข้างนอกนี่รอไปก่อนก็แล้วกันนะชมนกชมไม้เปิดหูเปิดตาไปก็แล้วกัน
แล้วถ้าฉันไม่ต้องใช้บัตรเชิญแต่เข้างานได้ล่ะ
ถ้าเกิดว่าแกเข้างานนี้ได้เนี่ย ฉันยอมให้แกทำอะไรฉันเลยก็ได้
ฮัลโหลฉันมาถึงแล้ว ยินดีต้อนรับคุณเทนกลับจากต่างประเทศครับ
เทน คุณเทนที่เป็น CEO บริษัทฉันเหรอ
จริงเหรอคะ
แหมคุณเทน เส้นผมบังภูเขาแท้ๆนะครับ จริงๆผิดที่ผมเองครับที่มองคุณเทนไม่ออกยังไงต้องขอโทษคุณเทนด้วยนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
โชคดีนะที่คุณตามไม่ถึงนะ ที่ปล่อยผู้หญิงน่ารักน่ารักอย่างวิวเนี่ยให้หลุดมาถึงมือผม แฟนเถอะ
คุณเทนครับ อย่าถือสาผมนะครับ
เอ๊ะเมื่อกี้นี่คุณพูดว่าอะไรนะ จะยอมทำทุกอย่างเลยใช่ไหม จำได้ไหม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณช่วยเต้นเพลงรังสิตมันร้ายผมดูหน่อยสิ และเต้นจนกว่าผมจะพอใจเลยนะ และผมจะให้ลูกน้องสองคนเนี่ยจับตาดูคุณไว้ ไปครับ
คุณเทน คุณเทนครับ
เอาไงดีอะคะ
เอารออะไรอะเต้น
3
4รังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอะให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันลายละลายละลาย